สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าหญ้าของเราระบายน้ำจริงไหมคะไหมนะคะอันนี้จะเป็นเกตกลางแจ้งนะคะ ลูกค้าที่ใช้กลางแจ้งค่ะ จะมีรูระบายน้ำนะคะ จะมีรูระบายน้ำแบบเดี๋ยวเอาหญ้าตัวอย่างให้ดูนะ นี่ค่ะนี่จะเป็นรูระบายน้ำนะคะ นี่จะระบายน้ำค่ะ ไปดูกันนะคะว่าหญ้ามาระบายน้ำจริงหรือเปล่านะคะ หญ้าที่เราจะเอามาทำให้ดูว่าจะมีหลายแบบเลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะจะมีเป็น1 2 3 4 4ตัวนี้เนาะเราไปดูกันว่ามาระบายน้ำจริงไหมนะคะ เราไปเจอกันหลังร้านกันค่ะ โอเคค่ะลูกค้าตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังร้านแล้วนะคะ เราไปเปิดน้ำก็แป๊บนึงนะ โอเคเปิดน้ำแล้วนะคะลูกค้า เรามาดูกันที่ตัวแรกเนาะประน้ำด้วยหญ้าสนามฟุตบอลที่หนา หญ้ายาว5 เซนเนาะลูกค้าเนาะ นี่นะ รูระบายน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลูกค้าเห็นไหมอ่ะ นี่นะ เดี๋ยวหนูลองเอาน้ำ อันนี้เนาะ โอ้น้ำแรงเกินแป๊บนึงนะคะ โอเคประมาณนี้ นี่นะลูกค้า แป๊บนึงนะบีถ้ามาถือน้ำให้หน่อยสิ นี่ค่ะลูกค้าน้ำมันจะระบาย อันนี้เป็นรูระบายน้ำนะคะ เห็นไหมอ่ะ ตรงนี้จะเป็นรูระบายน้ำตรงนี้ก็เป็นรูระบายน้ำค่ะมันจะไหลออกทางนี้เลยนะคะ โอเคเราไปตัวต่อไปเนาะลูกค้าเนาะ เอาตัว4 เซนพรีเมียมกันนะคะ2 สีนะคะลูกค้า4 เซนพรีเมียม2 สีเนาะ สักครู่นะนี่ระบายน้ำ เห็นน้ำออกตรงระบายน้ำไหมคะ นี่จะไหลออกแบบนี้เลยตรงนี้ไม่ใช่นะคะลูกค้านี่ขอบ อันนี้เป็นรูระบายน้ำนะนี่ลูกค้าเห็นปะ โอ๊ย โอเคไปต่อที่3 เซน18 เข็มอันนี้ก็พรีเมียมเหมือนกันนะคะลูกค้าอันนี้พรีเมียมจะหนานะลูกค้าแต่ก็ยังระบายน้ำดีใช่ไหมคะเก็บพรีเมียมนะระบายน้ำดีใช่ไหมอันนี้จะเป็นรูระบายน้ำนะลูกค้าอันนี้จะเป็นตรงขอบนะคะอันนี้ไหลทิ้งอย่างนี้แต่ตรงนี้เป็นรูระบายน้ำนะคะลูกค้านี่ ลูกค้าเห็นไหม ระบายน้ำแบบนี้เลยค่ะเรา มาต่อกันที่ 2.5 เซนพรีเมียมนะคะลูกค้าตัวนี้ก็พรีเมียมนะหนาแต่ก็ยังระบายน้ำเนาะ เดี๋ยวหารูระบายน้ำก่อน โอเครูระบายน้ำอยู่ตรงนี้ อุ้ยสักครู่นะคะ รูระบายน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ลูกค้าเห็นไหม ไม่เห็นเนาะเอาใหม่ นี่อันนี้จะเป็นรูระบายน้ำนะ นี่ลูกค้าเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เห็นอยู่เห็นอยู่ นี่นะ โอเคค่ะลูกค้า โอเคค่ะลูกค้าเรื่องรูระบายน้ำก็แค่นี้นะคะ ลูกค้า จริงๆหญ้ามันก็ระบายน้ำดีทุกตัวนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นเกรดกลางแจ้งเนาะลูกค้าเนาะ มันก็ระบายน้ำดีทุกตัวแหละค่ะ ลูกค้า อันนี้เรามาดูกันเนาะว่า หญ้าที่โดนน้ำจะเป็นยังไง น่าดูข้างหน้าค่ะ ตรงหญ้า นี่นะลูกค้ามาระบายน้ำดีแบบนี้เลย นี่มันไม่ขังเลยเห็นไหมคะ อันนี้รากใส่บน อันนี้เนาะบนหญ้า นี่ตัวนี้ก็ไม่ขังน้ำไม่ขังนะคะ ดู ไหลทิ้งหมดเลย นู่นนะขนหญ้ายาวนะคะ4 เซนเลยนะคะ นี่อันนี้ตัวนี้ก็ไม่ขังนะลูกค้า นี่เดี๋ยวตบให้ดูเลย นี่หญ้าระบายน้ำระบายไปหมดเลย หญ้าสนามฟุตบอลก็ไม่ขังนะคะ โอเคค่ะ เราลากันไปแค่นี้นะคะ ลูกค้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลูกค้า บ๊ายบาย